ป่าบือแจม เอาเหรอเอาเอามาเยี่ยว
ไปเดียว
สวัสดีครับ
เชิญเชิญมาเยี่ยว
สวัสดีสามพันเจ็ดร้อยอย่าเพิ่งเข้าพี่เก็บเพิ่งเข้าห้องน้ำเอาไม่ใช่
ทำไมอ่ะเข้าได้ไม่มีใครอยู่
เอาเหรอ
อืม
อ่ะแล้วโทรศัพท์พี่อยู่ไหนอ่ะ เนาะ โทรศัพท์พี่อยู่ไหน
ถือถือเองมาท่ามคนอื่น
พี่เปิดเพลงอยู่นะโทรศัพท์หายไป
ถือเองมาท่ามคนอื่น
ฮะ
ไม่รู้ค่ะ
เอาดิดิ
สวัสดีครับ
หนูไม่รู้คนสิ
สวัสดีที่เข้ามา
ไม่รู้
คือวุ่นวายมากวุ่นวายหนึ่งเดิน
โทรศัพท์อยู่ไหน
เดินเข้าบ้านสิบรอบแล้วมาตามครูใช่ไหม
โทรศัพท์อยู่ไหน โทรศัพท์พี่อยู่ไหน
โอ้ยมาสีทำไม
โทรศัพท์อยู่ไหน
เอาไปไว้ไหนเราอยู่
แล้วอยู่ไหน
คนขี้หลงขี้ลืม
โทรดิ
นี่แหละ พี่จอยเขาเป็นคนแบบนี้ไง เขาลืมพอเขาเจอของใหม่เขาก็ลืมของเก่า
พอพอได้อะไรแล้วลืมอีกสิ่งจับอีกสิ่ง
เออ
โอ้ยหาพูด
เรื่องจริง
ไอ้ตั้งตัวแล้วเว้ย
มาเร็วแจมสวัสดีพี่แชมป์
พี่แชมป์พี่แชมป์
พี่แชมป์เมียหก
พี่แจมไปกันใหญ่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ชายคาเหรอ
ไม่ใช่พี่จอยใจค่ะ
เด้ใช่ค่ะพี่
เออพี่จอยออกไปใจค้าไม่ใช่แชมป์
ไปแจมไปกันไหน
ไม่จ่าย ไปกันเถอะ
บ๊ายบาย
ดีเดี๋ยว
หน้ามึง
ได้รับภารกิจไหมไม่ไม่ไม่
ไม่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 
ก็ได้อะ ก็ออก
โอจิบหัวเดียว
อันนี้บ้านพี่จอยก็เหมือนบ้านพี่เชมนะครับปกติ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
บ้านพี่จอยเหมือนบ้านพี่เลยครับ แต่ว่าผมรอพี่อยู่นะพี่จอย
จะออกไปแล้ว
วันนี้วันพระกินไม่ได้เดี๋ยวผีข้อก่อน
เออว่ะ จะมาเปิดตู้เย็นเนี่ยไม่มีอะไรเลย
หนูอดหัวมาได้ไหมเมื่อกี้
ชมกันสักที่
จะมาพี่เหรอ
เออ
ได้ได้
เอาวาย
เอาไว้ว่ามีแกวายสองอันน่ะอยู่
เอาไว้เหรอ
วาย
บนสุด
ต้องปีนไหม
ปีนปีน
บ้านบ้านจะได้ใจสามล้านวิวแล้วครับยินดีเลยครับเดี๋ยวเพลงหนูก็หนูอ่ะจะหนูตั้งใจทำเพลงนี้มากเลยหนูไม่หนูจะตั้งใจร้องเพลงนี้คือเพลงของหนูอ่ะ
ลองดู ปิดเสียงด้วยปิดแล้วไม่ภาพปิดแล้ว
นี่นะคะเป็นเพลงนี้นะคะหนูตั้งใจอีหลีอยากให้ทุกคนได้ยิน
เขาน่าจะโทรมา โทรมานี่ มีสายไม่ได้รับหรือเปล่า
เพลงนี้นะคะเพลงที่หัว
มาแล้วมามา
ลำบากยาก
ยากเย็น
เอามาเพลงจะหยุด
เย็น โอ้ดอย
อะไร
เพลงมันจะหยุด
แพ ง
อันบ้า
พอกับแม่
เอาละครับมาเพลง
ไปเปิดเครื่องอื่นนะ
คือสีได้พึ่ง
ใช่ได้ไหม
อะไรนะคะไม่อันนี้หนูจะออกสามร้อยอันนี้ บ้านบ้านสามล้านวิวไม่อันนี้เพลงนี้จะออกแล้ว
เอา เบ็ดไอเบ็ดสำรองมาดิ
ให้พี่ตั้งใจฟังใหม่
เบ็ดจะมา
เอาละครับมา
มั่วตาย